ก็มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงขนาดเด้ ก็ผมก็สิเซาสิเอียนๆ ลงจักหน่อยเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเอียนเนาะ เอียนก็คือฝนเบา เบาลงเนาะ จากแฮงๆ อะเนาะ บางหันนี่ตกขึ้นมาบ่ได้ยินเสียงกันเลย นี่ก็สิมาอัปเดตงานจักหน่อยเนาะพี่น้อง รถคันนี้เป็นของพี่น้องทั้งอำเภอพลเนาะ พ่วงบิ๊กจิ๋ว ตอนนี้ก็เอาเครื่องขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว พอเพิ่นถ่าเบิ่งเนาะ สายพานก็ใส่แล้ว ลูกเตะใส่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบังสายพานเนาะ เกียร์ก็เฮ็ดแล้วแล้ว เกียร์บิ๊กจิ๋ว เนี่ย สองเกียร์เดินหน้าเนาะ เฮ็ดแล้วล่ะ เกียร์ก็ได้ เหลือซอยเลี้ยว ซอยเลี้ยวก็มันก็สิคู่กันไปนี่เนาะ ซอยเลี้ยว แล้วก็สิมาเฮ็ดระบบยกมื้อนี้ แต่ฝนตกก็ไคอยู่ดอก ปกติมันสิดับรถทั้งนี้ แต่ว่างวดนี้บ่กล้าดับไฟเว้ย <laughs> ฟ้าบ่ฮ้อง <laughs> มันก็สิบ่ดับคือว่าล่ะ ไฟคันฟ้าฮ้องก็ดับรถเนาะ ตัวนี้ก็ตัดออกแล้ว เอามาเฮ็ดเนี่ย มันมีสี่ฮูของเพิ่น ของบางท่านก็สิมีสามฮูเนาะ ถ้ามีสี่ฮูก็ใส่ได้สี่ฮู ตัวนี้เป็นฮูแขนกลางเนาะ นั่นละ ตัวนี้ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้เป็นบอกย้ำหลายเที่ยแล้วเนี่ย เอาคืบเจ้าของวัดโลดพี่น้องเนี่ย คืบหนึ่ง ผู้ใดมือยาวก็เอายาว <laughs> ผู้ใดมือสั้นก็เอาสั้น แต่ว่าช่างนี่บ่เป็นคนผู้ใหญ่ปานใดเนาะ ก็มือก็คืบหนึ่ง ช่างนี่ก็ประมาณ 20 เซน 20 กว่าๆ 21 เซน ประมาณนี้ล่ะ นั่นล่ะ ก็สิมาเจาะฮูนี่เนาะ มาเจาะฮูนี่ก็ใส่สลักเนาะ ตัวนี้เป็นเหล็กเพลาพี่น้อง เหล็กเพลานิ้วหนึ่ง ใส่นิ้วหนึ่งโลด มันจึงทน มันจึงโดน ไปเป็นมูลให้ลูกให้หลานพุ้นล่ะพี่น้อง เหล็กเพลานี่ ถ้าผู้ใดไปซื้อหน่อยนี่ เขาสั่งเป็นกิโล กิโลละ 65 บาท รถคันหนึ่งก็ใส่อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง พี่น้องไปสั่งเอา ผู้ใดสิเฮ็ดเอาเองวะ นี่ก็ไปซื้อเหล็กตัวนี้มา เหล็กเพลานิ้วหนึ่งนี่ เมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย สิได้รถคันหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำเนาะเอามาเฮ็ดเหล็กรางน้ำหน้าสองเหล็กรางน้ำ เอามาเฮ็ด ตัวยกมันนี่เนาะ ตัวยกท้าย ตัวนี้ก็30เซน ตัวนี้มันสิใช้อยู่ประมาณ3 เมตรรถคันหนึ่ง ไปซื้อเอาตัวนี้มัน ถ้าเป็นเหล็กรางน้ำนี่มันสิกิโลละ55 บาท ไปซื้อเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเฮ็ด ถ้าซ่องมัน ซ่องผานมันก็เอามาเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมใส่นี่ละทั้งสองข้าง บางซ่องผานเนาะมันสิน้อยๆนึงเด้พี่น้องเนี่ย ถ้าเป็นซ่องของบิ๊กจิ๋วนี่มันสิ พวกบิ๊กจิ๋วพวกจักรเพชรนี่มันสิใหญ่ในจังหน่อย นะ ถ้าเป็นอีก ของสร้างเหล็กอะสิน้อยๆอย่างนี้พี่น้องค่านี่นึง ถ้าเป็นของสร้างเหล็กนั่น เขาเอาตัวนี้มาเฮ็ดเนี่ย ตัวที่มันต่อเข้าข้างเนี่ยมาเฮ็ดแทนตัวนี้ พอสร้างเหล็กนี่มันน้อยๆเองซับนี่เนี่ย สนะกะต่อเอาก็ได้ ตัวนี้บิ๊กจิ๋วนี่มันสิพอดี ซ่องบิ๊กจิ๋ว เนาะ เนี่ยเขาก็จอนี่ละ ถ้าบ่มีแนวจอ กับลูกหมูเฮาล่ะพี่น้องเนี่ย ลูกหมูกะ เฮาก็วัดมาซะก่อนกะขีดเขียนไว้ว่าเฮาสิเอาส่ำใด เนาะ ปกติกะ จากนี่มานี่กะ ประมาณ เส้นเอ้ยประมาณนิ้วครึ่งเนาะนี่ล่ะขอบมัน แล้วก็ เอาวัดเข้าไปทางในนิ้วหนึ่งแล้ว ก็ขีดไว้ ทั้งนั้นก็ขีดให้มันซ้ำกันแล้วก็เอาตัวนี้ปาดลูกหมูเนาะปาดค่อยๆปาดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เคาะเคาะออก นะสำหรับผู้ใดบ่มีแนวเจาะก็ใส่ตัวนี้ล่ะ ใส่ได้คือกัน แนวเจาะเครื่องเจาะอีหยังเครื่องพัดมาแนวเจาะมันก็แพงพี่น้องเป็นหมื่น นะคันเราสิเฮ็ดเอาเองเฮาก็บ่ต้องไปลงทุนหลายมีลูกหมูตัวเดียว มีลูกหมูกับตู้เชื่อมนะพี่น้อง แล้วก็คันบ่จำเป็นก็บ่ทันได้ไปซื้อไฟเบอร์ก็ได้ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเอาเองว่า ขอให้มีลูกหมู ลูกหมูก็ตัวหินเกียร์ล่ะพี่น้องลูกหมู4 นิ้วกับตู้เชื่อม ตู้เชื่อมก็อยากให้ดีก็ให้มันเป็น250 M ขึ้นไปเนาะ มันจังสิแห้งในจังหน่อยคันแม่นพวก160พวก200เนี่ยบ่ค่อยแห้งนะพี่น้อง ตู้เชื่อม สำหรับแนะนำว่าผู้ใดสิซื้อตู้เชื่อมผู้ใดให้ได้มีวะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรถช่างเนาะ เกิดว่าถ้าพี่น้องเพิ่นมาเล่นนำเนาะ เพิ่นสนใจเนาะ รถคันนี้ ผู้ใดสนใจ สิขายวันเถาะเนี่ย รถช่าง แต่ว่าผาน ชุดผานเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว มันบ่ทันได้มีขี้เมา ผานก็มันเป็นผานน้อยๆ บางๆ เนาะ เดี๋ยวสิหาผานใหม่ใส่ องศาหยังมันก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ ตัวนี้เป็นบิ๊กจิ๋วรุ่นเก่าเนาะ เกียร์ดีขนาดเด้อพี่น้อง บิ๊กจิ๋วรุ่นนี้เกียร์มันสิคล้ายๆ กันกับทะเลทองเลย ช่างมั่งเบิ่งเกียร์มัน เกียร์ดีขนาด นิ่มดีขนาด เกียร์รุ่นนี้ บ่กระตุกกระตัก แฮงดีพร้อม นะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอยู่ดอก เดี๋ยวเฮ็ดคลิปไถนาให้เบิ่งอยู่ดอก เอาอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเฮ็ดผานแล้วก่อน เดี๋ยวผู้ใด ถ้าแม่นผู้ใดทุนหน่อยนะพี่น้องเนาะ สิเอาอันนี้ก็เอารถ เอ้ย สิเอายางหล่อนๆ จังซี่ก็ได้ ผู้ใดบ่มีทุนเนาะ ไปซื้อสิเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เส้นละ 1,000 กว่าบาทเนาะ เส้นละ 1,000 2,000 3,000 นี่ล่ะ ยางเส้นหนึ่ง เฉพาะยางข้างนอกมันนี่เนาะ ยางหล่อเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นยางนะมันก็ 2,500 2,600 ประมาณนี้ล่ะ คันยางแท้ขอบ 16 ตัวนี้เป็นรถสองเกียร์เดินหน้า เนี่ย เขียนไว้อยู่นี่ สองเกียร์ เขียนไว้พร้อม <laughs> ย้านหลงเนาะ เป็นระบบยกมือ บ่ได้เป็นไฮดรอลิก ให้เขามาเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ คันสิเอาอีหลีก็สิเฮ็ดผานมันให้ว่า <laughs> แต่ว่าเครื่องมันนี่ เครื่องนี่เป็นเครื่อง 85 เครื่องเจ้าโลก โอ้ย บ่แม่น เจ้าพลัง 85 เครื่อง 8 แรงเครื่อง ก็แฮงดีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอยากหลวมแหน่จักหน่อย ตัวนี้ สตาร์ทติดง่ายๆ ดอก อันนี้ช่างเฮ็ดสีเอาดอก ละ 33,000 พี่น้อง คันนี้ ยางก็สภาพแบบนั้นล่ะ ร่อนๆ แต่ว่ายางหน้าก็พอใช้ได้อยู่ 33,000 บ่ได้เครื่อง คันผู้ใดบ่ติว่าเครื่องมันเก่าก็สิขายไปนำกันนั่นก็ได้ 6,000 ผู้ใดอยากได้เครื่องมัน <laughs> ตัวนี้ช่างซื้ออันนี้ใส่ใหม่เนาะ ซื้อไอ้อิหยังมันก็ กรองน้ำมันนี่เนาะ ซื้อใหม่ ซื้อกรองน้ำมันกับท่อ เนี่ย ท่อตัวนี้ก็ซื้อใหม่ ท่อเก่ามันผุ มันผุแถวนี่เนาะ เนี่ยมันผุแถวนี่ ย่านมันสอดก็เลยซื้อใหม่ซะ มันก็บ่แพงดอก ท่อมันก็บ่กี่บาทดอก ท่อ 700 บ่ซื้อมา ท่อตัวนี้ แต่ว่าปลายท่อใส่ตัวเก่า เกียร์ดีขนาดพี่น้อง รถคันนี้มาขับเบิ่ง ผู้ใดมักวะ มาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าเอามาส่งรถช่าง อย่าว่าเด้อ มาเบิ่งก่อน นะ เอามาส่งรถช่างว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่า มาเบิ่งก่อนพี่น้อง มาขับเบิ่งซะก่อน แต่ว่าตอนนี้อยากได้มันก็บ่ทันได้ดอก เพราะว่าผานเฮ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดผานแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วเรียบร้อยก่อน จั่งสิมาประกาศว่าสิขายอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดหาผู้ใดสนใจว่า ผู้ใดมีแต่เครื่องบ่มีโครงละ 33,000 ยกไปโลด ได้ผานพร้อม แต่ว่าเครื่องนี่บ่ได้ขาย เนี่ย โอ้ ฝนก็ตกบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ของพี่น้องทั้งอำเภอนาคูนี่ก็บ่ทันได้ไปไสอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดให้พ่อทั้งขอนแก่นแล้วก่อนจั่งสิมาเฮ็ดคันนี้ เพราะว่าเหลืออีกแค่สองคิวนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ช่างบ่ได้รับงานเข้ามาอีกเนาะ ก็โทรเข้ามาหลายท่านอยู่ดอกว่าสิเอารถมาไว้ซะก่อน บ่ไว้ได้บ่ช่าง ก็ช่างว่าจะฟ้าวมาเถาะ ปีใหม่จั่งเอามา ปีใหม่แล้วจั่งเอามา เดี๋ยวเฮ็ดเกี่ยวเฮ็ดให้เพิ่นซะก่อนคันนั้น เดี๋ยวจั่งสิมาเฮ็ดให้เพิ่นทางอำเภอนาคูอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นคิวสุดท้าย ก็จั่งมาพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน